ซึ่ง ดี ไอ ซี เอ นี่ย่อมาจากผมก็จำไม่เคยได้นะ Directorate of Investment and Company เหมือน บี โอ ไอ บ้านเรานะเสนอว่าผมจะทำอะไรบ้าง เขาก็จะพิจารณานะไอ้ต้องมี notary notary เสร็จต้องให้สถานทูตรับรองครอบครัวจะ นะ ในการประชุม ครับ คือขอเลิกนี่มันก็ต้องใช้ มติ
อันนี้ถือว่าเราแบบว่าปรองดองกันมากเลยนะคะ เพราะเดิมจริงๆจะเป็น ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ การสู้รบตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลยประมาณนั้นลากกระเป๋านะคะ จริงๆอยากจะบริการแต่เกรงว่าพนักงานโรงแรมจะตื่นมาบานนะคะ ที่ห้องอาหารจะอยู่ ถ้าหันหน้าออกโรงแรมก็จะอยู่ขวามือนะคะ ฝั่งพม่าอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพรุ่งนี้เราจะสแตมป์จะได้รับการ ทั้งตมของพม่านะคะ เพื่อจะทำ fast track ให้ทุกท่านทั้งสองข้างรับรู้แล้วนะคะ
ประสานแล้วใช่ไหมฮะเวลาเวลา
ค่ะค่ะได้ประสานแล้วค่ะ
เพราะแมทกันเพราะเราไปเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ รับรองเราขนาดนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะมาตินตินประธานหอการค้า
เวลาตรงนั้นประมาณ สามสิบ นาที โดยประมาณแต่เต็มที่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ
จะไม่ไม่ถือไปนะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ประมาณหกโมงบุ้งกับคุณวิบูลย์จะไป คอยดูแลตั้งแต่
เอาว่าเนี่ยสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขอเป็นหุ้นลงหมด นะครับแล้วหุ้นลมของเขาเนี่ยเราคิดว่าเราให้ฟรีแต่เขาคิดว่าเป็นส่วนที่เขาจะได้ ก็เป็นการนำ นักธุรกิจไทยเนี่ยนะจำนวนสักสามสิบกว่าท่านเนี่ย
ก๊อปไปเลยครับก๊อปได้เลยครับ
เอ่อเราก็
เอ่อรัฐมนตรี
ภายใต้ของสมาคมโลจิสติกส์และก็ขนส่งเนี่ยแล้วก็ร่วมกับทาง บริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทรีเซิร์ฟเนี่ยนะครับ ก็มีการนำนักธุรกิจเนี่ยทั้งไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นเนี่ย เราก็เดินทางเข้าไปภายใต้เส้นทางที่แม่สอดเมียวดี มะละแหม่งแล้วก็เข้าไปที่ย่างกุ้งระยะทางสักสี่ร้อย สามสิบกิโลเมตรเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
นะครับโดยผู้ประกอบการเราสนใจว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางหลัก ที่จะขนส่งสินค้าจากไทยเข้าไปในพม่า นะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่นักลงทุนเนี่ยก็
ผมว่า
ภายใต้เส้นทางพวกนี้เนี่ยเราก็สนใจเช่นเมียวดีซึ่งติดอยู่กับแม่สอดแล้วก็มะละแหม่ง ที่ห่างกับแม่สอดสักร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรก็เป็นแหล่งที่น่าลงทุนพวกอาหารทะเลพวกโรงงานที่ทำพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วก็ตรงย่างกุ้งด้วย นะการลงทุนตรงนี้เราก็จะไปดูใน เส้นทางเพราะว่านักธุรกิจไทยเนี่ยเราก็ยังสนใจว่าถ้าการลงทุนในตรง
ก๊อปปี้
ชายแดน
send to เลย
นะหรือก็การลงทุนเข้าไปที่
send to ไม่แน่
ย่างกุ้งเนี่ยบางทีวัตถุดิบเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เส้นทางนี้ในการขนส่ง
send send to มา
รวมทั้งสินค้าที่เราผลิตแล้วอาจจะกลับเข้ามาที่ประเทศไทย ก็จะใช้เส้นทางนี้ แล้วก็มีการเข้าไปสำรวจซึ่งก็ได้ความร่วมมืออย่างดีนะครับจากทางนายด่านศุลกากรแม่สอดจากทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากนะครับแล้วก็ไปที่พม่าเนี่ยกระทรวงต่างประเทศโดยสถานเอกอัครทูตไทยประจำเมียนมาเนี่ยนะครับที่นครย่างกุ้งเนี่ยก็มาดูแลเราอย่างดีนะครับในตอนนั้นก็มีการเตรียมการพบปะนักธุรกิจของพม่า นะครับ ก็จะมาทำเรื่องอะไรแค่ business matching กัน นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากท่าเรือทีลาว่า ซึ่งเป็นท่าเรือหลักของพม่าเขา ซึ่งนักธุรกิจไทยก็จะไปดูด้วยว่าเมื่อไปลงทุนในพม่าแล้วเนี่ยนะครับ ในเรื่องของเส้นทางการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งท่าเรือของพม่าก็เป็นท่าเรือที่มีศักยภาพนะครับ ซึ่งไปตรงนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของแม่สอดที่จะเป็นเศรษฐกิจพิเศษ โรงงานของไทยเนี่ยก็นอกจากตั้งอยู่ที่แม่สอดแล้วเนี่ยก็จะไปอาจจะไปตั้งอยู่ที่ พรมแดนข้ามฟากไปพม่า หรือว่าอาจจะไปถึงนครย่างกุ้ง สินค้าก็จะส่งเข้ามาในผ่านแม่สอด ก็ต้องสอดรับกับที่เป็นเศรษฐกิจพิเศษ ก็จะต้องเป็นฮับ ต้องมีศูนย์อะไรอะ terminal เรื่องของ ไอ ซี ดี ศูนย์กระจายสินค้าต่างๆนะครับ